Hard Reset เครื่อง Wiko เดี๋ยวนี้ Wiko อะไรเอ่ย Wiko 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 นี่ครับ Wiko โมเด็ม View Max หรือ View อะไรก็แต่แนวทางก็คล้ายๆกันครับ ตัวนี้เครื่องค้างมา นี่เราก็กดปุ่มเพิ่มเสียง แล้วก็ กดปุ่ม volume เปิดพร้อมกันปุ๊บ กดไว้ เผื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้าง แต่อย่าลืมเอา Gmail ออกนะครับ ต้องเอา Gmail ออกให้เรียบร้อยก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องท่านจะ แต่มันเด้งขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ไม่สำเร็จแล้วก็เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ไม่แก้มเป็นวุ้น นี่เปิดไม่ได้เลยกดปุ่มเพิ่มเสียงเข้าใหม่นี่ครับมันจะขึ้นแถบตัวหนังสือนี้ปุ๊บ กดแชร์ไปเลย อดใจรอนิดนึง นี่พอมันเราก็ปล่อยมือปุ๊บ นี่ ให้มันขึ้นให้เลื่อนลูกศรเขาจะชี้ไปเขา recovery mode เราก็กดปุ่มลดเสียง นี่ครับ กดปุ่มลดเสียงทีนึงปั๊บ นี่ อดใจรอนิดนึงครับ แก้อาการเครื่องค้างเครื่องรวน นี่ครับ พอขึ้น Android เขียวๆมาอย่างนี้เราก็กดปุ่ม volume แช่ไว้ปุ๊บ กดปุ่มเพิ่มเสียง นี่ ไม่ดื้อไม่มาแล้วก็ นี่ครับ เลื่อนลงมาที่คำว่า เห็นไหมเลื่อนลงมาคำว่า เลื่อนกลับมาคำว่า wipe นี่ wipe data นี่ full factory reset ป๊าบเข้าไป ข้อมูลทุกอย่างก็จะเกลี้ยงตับ ปึ๊บ นี่ ข้อมูลเยอะก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ต้องเป็นเครื่อง ที่ท่านจะลืมเอา Gmail นะครับ เน้นย้ำลูก ก็จะทักเข้ามาเยอะว่าติด Gmail อีกจำ Gmail ไม่ได้ก็จะต้องมาเสียค่าปลดล็อกเมลก็อยู่ประมาณ300นี่ครับ ระหว่างนี้ก็รอนานหน่อย <laughs> รอนานหน่อยเพราะข้อมูลน่าจะเยอะอยู่ นี่ก็ Reboot System Now เลย กด Volume นี่ ทีนี้ก็รอ อยู่รออยู่รออย่างเดียว เราก็เข้าหน้าหลักได้เลย เดี๋ยวเราก็ต่อนะ ต่อ อย่าให้มันหวั่นไหวมาก <laughs> เดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะ นี่วิว4 Lite วิว4อะไร U T E
Lite ครับ VCE
Lite ครับ
Lite ครับ
4 Lite นี่เครื่องค้างมาเนี่ยขึ้นโลโก้ค้างมา แล้วก็ทำอย่างนี้ เพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านบ้างครับผม ไม่งั้นเราก็เอานี้ตั้งไว้ไหมจะได้ไม่รอนานไม่นานช่วงนี้นาน <laughs> ปรับเอา ผมจะ อันนี้หน่อยนะครับผมพอดีมี เห็นหรือเปล่าปรับสูงยาวใช่ไหมเดี๋ยวเรา นะพี่ไก่ทำไมดูเรียบร้อยสมอยใช่ไหม สุภาพสตรีจริงๆว่าเลย เฝ้าน้องอย่าง นะ ทุกคนนะครับคนมีน้อง เป็น ที่ เคยเห็นแล้วเหรอลูกครับ ตานาวัดไทย แบตอ่อนแน่ๆเลย เอาไปเลยนะ